นะครับ มาถึงขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ก็คือเลือกแมสสวยๆลายน่ารักน่ารักอะไรมาก็ได้นะครับผมแล้วก็ไม้จิ้มฟันนะเอ้ยไม้ลูกชิ้น
ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ
ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับผมแล้วก็หนังยางนะครับผม ขั้นแรกนะครับ ตัดแบบสาย แมสออกก่อนนะครับ ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็นำไม้ลูกชิ้นนะครับ มาตัดปลายแหลมออกครับแปะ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 
เสร็จแล้วก็ใช้ปืนกาวมาติดทั้งสี่มุมของแมสนะคะ แล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นมาติดไว้
ครับผม แล้วก็ ใช้ยางครับมัดให้ไม้มันมารวมกันให้มันเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ สองแล้วก็เอาไฟนะมาใส่ข้างในครับ นี่มาใส่ นี่ครับ สวยงาม ประมาณนี้วิธีทำโอเค
อ่ะแล้วแกต่อ
นั่นนะครับ
ก็
จะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็คลิปนี้
วิธีทำ
ลาไปก่อนนะครับ
นี่ไงผลการศึกษา
ร้อนไหม ไม่ร้อนละ
ด้นสดเลยผลการศึกษา
เฮ้ยได้เลยเชียว ผลการศึกษานะครับ อันนี้ใช้ได้จริงนะครับ <laughs> สามารถใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็เอาไปสามารถเอาไปตกแต่งบ้านได้นะครับ คือแบบทำให้ บ้านนั้นสว่างขึ้นนะครับ เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ
นี่ครับดูครับ
นี่ครับดูครับ
นี่นะครับ
คือแบบหูย
เทเด
สว่างมากๆครับ
โห
สวยงาม
หูย
ไฟเทคไฟเทค
ใช่และสามารถเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับหาโหมดก่อน นี่นะครับโอ้โหเปลี่ยนโหมดได้ด้วย ไฟเราโหดมากเลยนะครับ นี่ โอเคครับ
โอ้โห เฮียเป็นใหญ่เลย
โอ้ย
ข้อเสนอแนะ
โอ้ยบิ๊ก
ไอ้บิ๊กจะเดินผ่านทำไมบิ๊ก
ครับผมข้อเสนอแนะจากผมนะครับผมก็คือถึงแม้จะเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายและราคาถูกครับแต่ก็ควรเลือกของที่มีคุณภาพนะครับผมจะได้ไม่เกิดอันตรายครับไฟรั่วนู่นนี่นั่นนะครับผมจะได้ปลอดภัยครับในการใช้นั่นเองนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ผม
ขอบคุณครับ